กินเจยังไงไม่ให้อ้วน แถมยังคงรักษาการเผาผลาญของเราไม่ให้ลดต่ำลงไปด้วย เทศกาลกินเจมาถึงแล้วนะคะ ใครที่กำลังรับประทานเจอยู่ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะถ้าทำแบบไม่เข้าใจอาจจะทำให้เราอ้วนก็ได้ค่ะ การทานเจเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ค่ะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานค่ะ เพราะอาหารเจในบางอย่างค่ะ จะมีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีพวกไขมันแฝงเข้ามาด้วยค่ะ วันนี้เจ๊ก็เลยจะมาบอกวิธีการรับประทานเจนะคะ ในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยที่จะทำให้เราไม่อ้วน แถมการเผาผลาญไม่พังด้วยค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ กินเจแบบ plant-based ค่ะนั่นคือทานพวกพืชผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ แต่แนะนำว่าให้มาในรูปแบบธรรมชาตินะคะ โดยที่ไม่ได้มาในรูปแบบแปรรูป การทานเจแบบ plant-based เนี่ยจะทำให้เราได้ไฟเบอร์สูงค่ะ และ plant-based บางตัวนะคะ ก็มีปริมาณของโปรตีนค่อนข้างสูงเช่นกันค่ะทำให้เราไม่ขาดสารอาหารในกลุ่มโปรตีนทำให้เราได้วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ได้ไฟเบอร์สูง และที่สำคัญนะคะปราศจากพวกไขมันด้วยค่ะและให้เราพยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปที่มารูปแบบพวกโปรตีนเกษตรค่ะ เพราะพวกโปรตีนเกษตรเนี่ยคืออาหารแปรรูปอย่างหนึ่ง จะมีสัดส่วนของทั้งไขมัน แล้วก็สัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตแฝงเข้ามาค่ะ อาจจะมีโปรตีนแต่ถ้าเทียบเท่ากับอาหารธรรมชาตินะคะ มีสัดส่วนของวิตามินและก็แร่ธาตุที่น้อยกว่าอาหารที่มาในรูปแบบธรรมชาติค่ะข้อสองค่ะ ทานคาร์โบไฮเดรตที่มาในรูปแบบคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ อย่างน้อยค่ะไฟเบอร์ที่มาจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยจะมีส่วนทำให้น้ำตาลนะคะ ที่ถูกย่อยจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ช้าลง และเพิ่มความอิ่มนานให้กับเราทำให้เราได้ไฟเบอร์สูงขึ้นมาด้วย และที่สำคัญนะคะทำให้เราบริโภคได้ไม่มากจนเกินไปด้วยค่ะ พวก carb เชิงซ้อนก็เช่น ผักที่เป็นหัวต่างๆนะคะ พวกผักใบ ถั่ว ข้าวโพด เห็ด เส้นแก้ว เส้นบุก พวกนี้ค่ะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน รับประทานได้มีพลังงานและก็แคลอรี่ไม่สูงค่ะ สาม หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำจากแป้ง เช่น เอาแป้งมาแปรรูปเป็นหมู ปลา ไข่ไก่นะคะ หรือว่าพวกนี้คือแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นแป้งที่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูปมาแล้วค่ะ วิตามินและธาตุก็น้อยลงค่ะ ส่วนใหญ่แป้งพวกนี้ค่ะ มักจะไปทำเป็นเมนูทอดค่ะ เช่นเป็นปลาทอด หมูทอด เป็ดทอด หรือไก่ทอดแบบนี้ค่ะ จะยิ่งทำให้เราได้แคลอรี่สูงขึ้น ต้องหลีกเลี่ยงพวกเมนูนี้นะคะ ถ้าให้เจี๊ยบแนะนำนะคะ เน้นเป็นพวกเต้าหู้ก็ได้ค่ะ หรือพวกเป็นเห็ดพวกนี้ก็ได้ค่ะ จะมีโปรตีนสูง แล้วก็มีไขมันต่ำด้วย และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่อาหารแปรรูปทำให้เราได้ประโยชน์ แล้วก็ได้โปรตีนสูงด้วยค่ะ สี่ค่ะ หลีกเลี่ยงน้ำตาลหรือขนมหวาน หรืออาหารประเภทที่โรยน้ำตาลมาด้วยค่ะ พวกนี้จะมีพลังงานแล้วก็แคลอรี่สูงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอาหารเจเนี่ยหลักๆแล้วจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะใช่ไหมคะ และถ้าเรารับประทานอาหารนะคะ หรือพวกขนมหวานที่มีทั้งคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลสูงเนี่ยยิ่งจะทำให้เราได้พลังงานแล้วก็แคลอรี่สูง เมนูนี้ต้องระวังให้ดีค่ะ ข้อห้า หลีกเลี่ยงเมนูผัดแล้วก็เมนูทอดต่างๆนะคะ หรือทานให้น้อยลงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ถ้าเจี๊ยบทานเจนะคะ เจ๊จะเลือกเป็นพวกเมนูเกาเหลาก๋วยเตี๋ยว หรือพวกเส้นต่างๆค่ะ ที่เป็นเส้นบุกหรือเส้นแก้ว หรือจะเป็นเมนูลาบเห็ดยำเห็ดประมาณนี้ค่ะ เจ๊จะพยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูป และจะพยายามหลีกเลี่ยงพวกเมนูผัดๆทอดๆค่ะ อาหารเจทุกวันนี้ก็ไม่น่าเบื่อค่ะ มีหลากหลายแต่อยู่ที่เราเลือกรับประทานค่ะ ว่าเราจะเลือกรับประทานแบบไหน ต่อมาข้อหกนะคะสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะโปรตีนมาจากแหล่งไหนบ้างผักก็มีโปรตีนค่ะเห็ดต่างๆถั่วต่างๆธัญพืชต่างๆพวกเต้าหู้พวกนี้ถือว่ามีโปรตีนค่อนข้างสูงค่ะเราสามารถเลือกรับประทานได้ที่สำคัญนะคะโปรตีนเหล่านี้จะย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ค่อนข้างไวค่ะเราต้องระวังความหิวของเราด้วยนะคะเวลารับประทานเนี่ยต้องทานให้เพียงพอค่ะถ้าทานโปรตีนไม่ถึงอาจจะทำให้เราตะบะแตกแล้วก็ไปทานเมนูอื่นทำให้เราทานเยอะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลไหนๆสารอาหารในกลุ่มโปรตีนต้องทานให้เพียงพอในทุกๆวันค่ะพอถ้าเราทานโปรตีนหรือสารอาหารได้เพียงพอนะคะมันจะไม่ส่งผลกระทบหรือส่งผลเสียกับระบบการเผาผลาญร่างกายของเราค่ะช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยก็จะสามารถควบคุมพลังงานการเผาผลาญร่างกายของเราได้ดีต่อมาข้อเจ็ดนะคะถ้ามีเวลาหน่อยทำเมนูอาหารเจทานเองปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะเราจะสามารถควบคุมพลังงานและก็แคลอรี่จากพวกไขมันจากพวกโซเดียมจากพวกน้ำตาลต่างๆได้ทำให้เราได้รับพลังงานและก็แคลอรี่ลดลงไปได้ค่ะและที่สำคัญนะคะเราสามารถเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารทำทานเองได้ต่อมาข้อแปดข้อสุดท้ายค่ะหมั่นออกกำลังกายค่ะหรือขยับเขยื้อนร่างกายเพิ่มมากยิ่งขึ้นช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยอาหารหลักๆแล้วจะมีพวกทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันหรือมีพวกน้ำตาลแฝงเข้ามาค่อนข้างสูงค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายค่ะดึงพลังงานแล้วก็แคลอรี่ส่วนเกินพวกนี้ออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ทำให้การเผาผลาญของเราดีขึ้นแต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายพยายามให้สารอาหารเพียงพอในทุกๆวันนะคะเพราะถ้าทานน้อยมากจนเกินไปและไปออกกำลังกายอาจจะส่งผลเสียกับการเผาผลาญร่างกายของเราได้ค่ะนอกจากคำแนะนำดีๆในการทานอาหารเจแล้วเจี๊ยบก็ยังมีเมนูอาหารเจแบบคลีนๆสำหรับคนลดน้ำหนักมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เมนูแรกเต้าหู้ผัดแครอทโรยสาหร่ายค่ะต่อมานะคะก็เป็นเมนูข้าวผัดเต้าหู้ค่ะ เห็ดและเต้าหู้อบวุ้นเส้นค่ะ ต่อมาเป็นเมนูผัดผักใส่เห็ดนะคะ แล้วก็เต้าหู้น้ำตกกับข้าวอบธัญพืชค่ะทุกคนลองเอาคำแนะนำที่เจี๊ยบมาฝากในวันนี้ไปปรับทานกันดูนะคะ